ดีครับก็ตามชื่อคลิปเลยครับวันนี้ก็จะมอบของขวัญให้กับเหล่า FC ของพี่กันนะครับอ๋อและอีกอย่างพี่มีเรื่องหนึ่งจะบอกน้องๆมีน้องคนหนึ่งที่เรียกว่าตัวเองว่าน้องเบสครับซึ่งเขาเป็นคือไม่ใช่คนนี้ครับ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 น้องเบสคือคนไหนนะคนไหนนะคนไหนนะขอหาก่อนขอหาก่อน ขอหาหน่อยอ๋อน้องเบสก็คือคนนี้ครับเพราะฉะนั้นไปกดติดตามช่องเขาด้วยครับและนี่คือช่อง YouTube ของเขาครับมา มาเดี๋ยวพี่ขอไปหาช่อง YouTube ของเขาก่อน นะอยู่ไหนไหน นี่ครับนี่ครับ น้องเบสก็คือน้องคนนี้ครับซึ่งพี่ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกับเขาครับโอเค และตอนนี้เขาก็ได้ ตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่าพูดคุยกับผมก็คือกลุ่มนี้เลยครับไหนกลุ่มไหนนะ หาก่อน กลุ่มไหนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับเขาตั้งกลุ่มทั้งหมดสองกลุ่ม นั่นคือกลุ่มพูดคุยกับพี่แคทก็คือพี่แคทก็คือผมนั่นเองครับกับกลุ่มที่เรียกว่า กลุ่มคุยงานก็คือกลุ่มที่ผมจะทำโปรเจกต์ร่วมกับพวกเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะอยากจะทำโปรเจกต์ร่วมก็สามารถสมัครได้เลยครับตรงนี้และนี่คือกลุ่มคุยกับผมครับโดยกลุ่มคุยกับผมนี่ จะพวกเขาจะคอยคุยกับผมถ้าใครอยากจะคุยกับผมเนี่ยก็มาอยู่ที่กลุ่มนี้เลยครับโอเคนี่แหละครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยครับอ๋อและมีอีกคนหนึ่งที่พี่ก็ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกับเขาก็คือน้องคนนี้เลยครับใช่ครับน้องคนนี้พี่ได้ทำโปรเจกต์ร่วมคนนี้ซึ่งเขาก็ทำ YouTube ครับ ช่อง YouTube ของเขาก็ตามชื่อตรงนี้เลยครับโอเคอย่าลืมไปกดติดตามพวกเขาด้วยคนแรกเลยเนี่ยก็คือน้องคนนี้ครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ของน้องคนนี้ด้วยนะครับมาและน้องเนี่ย เป็นคนที่วาดภาพ concept art ให้พี่ด้วยครับ และนี่ก็คือ fan art ที่น้องเคยวาดให้พี่ครับซึ่งมีสองอันก็คืออันนี้กับอันนี้ครับดูสวยไหมครับทุกคนงั้นฉะนั้นแล้วน้องเอารูปพี่ไปเลยครับเป็นไงครับน้องชอบปะล่ะคืออ่านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยก็น่ารักดีนะ <laughs> โอเคชอบไหมทุกคนเป็นไงเป็นไงสวยปะสวยปะ <laughs> โอเคมา คนต่อไปกันเลยครับผม โอเคคนต่อไปเลยเนี่ยก็คือน้องเบสครับมาอย่ารอช้ามาเริ่ม เอา concept art ของพี่ที่พี่ให้น้องไปเลยครับเอาไปเลยครับ นี่ครับรูปภาพของน้องเบสครับเป็นไงชอบไหมล่ะครับน้องเบสคนต่อไปเลยเนี่ยก็คือน้องคนนี้นะครับแกเองก็ทำ YouTube เหมือนกันครับใช่ครับ ซึ่งน้องแกก็ทำ YouTube แต่น้องแกยังทำประวัติของซินดี้ซึ่งเราเป็นคนที่สอง หมายถึงน้องเป็นคนที่สองทำประวัตินะครับแต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวพี่ขอบอกก่อนว่าน้องทำอะไรบ้าง น้องคนนี้ส่ง concept art ให้พี่ครับส่ง fan art ให้พี่อย่างอย่างเจ้าเอออย่างเจ้ารีโมใช่อย่างเจ้ารีโม น้องก็ส่งให้พี่ ในร่างของตัวนี้ซึ่งมันก็น่ารักมาก หรือเป็นเจ้าซินดี้ น้องเขาก็ส่งในร่างของคนนี้ซึ่งก็คล้ายกับอนิเมะมากและนี่คือเวอร์ชันที่สองครับ แต่ก็เกิดเรื่องน่าเศร้าอย่างที่พี่บอกเลยครับ เรื่องน่าเศร้าก็คือ น้องคนนี้เนี่ย โดนอะไรครับ เดี๋ยวเราไม่ใช่ใช่ มาถึงตรงนี้นี่เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคโอเคก็คือตอนแรกน้องจะทำ คิว แอนด์ เอ ครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานน้องก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็คือน้องได้ส่งข้อความมาหาพี่บอกพี่ว่า เขานั้นเกิดอุบัติเหตุ ก็คือเขาโดนรถชนครับ ในขณะที่เขากำลังขับจักรยานตัวเขาโดนรถชน ซึ่งพี่เองก็กังวลมากๆ ซึ่งตอนนี้น้องยังอยู่โรงพยาบาล พี่เองก็กังวลมากๆ เลยคอมเมนต์ไปหาเขาครับ ซึ่งอยากโชคดีมากที่เขายังไม่ตาย เขาได้ตอบกลับพี่แบบนี้เลยครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย พี่และน้องคนนี้เขาก็ได้เออแบบว่า ก็ก็ยังก็ยังได้คุยกันอยู่ครับ ก็คือพี่กับน้องคนนี้ยังคุยกันอยู่ครับ ใช่ใช่พี่กับน้องคนนี้ยังคุยกันอยู่ แม้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าที่ผมมีข่าวร้ายจะบอกทุกคนครับ ข่าวร้ายก็คือน้องคนนี้อาจจะไม่อยู่กับเราแล้วครับ รู้ไหมทำไมก็เพราะว่า ก็คือแบบนี้ครับ พี่เขานั้นดันมาส่ง เขาดันโพสต์อันนึงไว้ โดยพี่จะอ่านโพสต์ให้ฟังเลยครับ ก็คือเขามาหาพี่ Cat Easy One ก็คือพี่นั่นแหละ ขอบคุณนะครับที่สร้าง ความ สุข เออ น่าจะเป็นความสุขนะ ความ อ๋อ ส่งข้อความที่ ส่งข้อความสร้างความสุขให้ผมมาตลอด ผมไม่เคยมีความสุข ก็คือเขาน่าจะเขียนผิด โอเค ก็คือความสุข เขาไม่เคยมีความสุขแบบขนาดนี้มาก่อน ที่ผมได้รู้จักพี่น้ำตาผม เป็นครั้งสุดท้าย แล้วแหละ แต่มัน มีความหมายไม่เป็นไรครับ ขอดูแลตัวเองได้นะครับ หมายถึงว่าผมดูแลตัวเองได้เนี่ยเป็นแน่นอน ซึ่งผมคิดว่าน้องคงจะไม่อยู่กับเราแล้วครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก พี่เองก็เป็นห่วงน้องมากๆ ถึงขั้นไปคอมเมนต์แบบนี้เลย มาคอมเมนต์ของพี่กัน ไม่นะน้อง อย่าเพิ่งตาย นะ อย่าเพิ่งตายนะน้อง แม้พี่จะเป็นอิสลามก็คือพี่เป็นอิสลามนั่นแหละครับ แต่พี่รักต่างศาสนิกมากก็คือพี่รักต่างศาสนิกนั่นแหละครับ เพราะพี่เคยมีเพื่อนเป็นชาวพุทธก็คือความจริงพี่เคยมีเพื่อนเป็นชาวพุทธมาก่อนนะครับ ก่อนจะตาก็คือก็คือพี่พยายามพิมพ์ว่า ก็คืออย่าตายนะน้อง พี่น่าจะพิมพ์ผิดนิดนึง ขอละอยู่ต่อเถอะนั่นจ้ะ อย่าตายนะ อย่า อย่าตายนะ อยู่ต่อกัน อยู่กับพี่เถอะนะ ก็คือพี่ก็เป็นห่วงน้องคนนี้มาก และดูภาพที่น้องส่งให้ให้เป็นภาพสุดท้ายสิ โอ้โห ดูน้องสิ เราไม่รู้แล้วว่าจะเป็นยังไง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์ว่าจะให้น้องอยู่ไหม ซึ่งอัลลอฮ์ก็คือพระเจ้านั่นแหละครับ เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จะให้น้องอยู่ต่อไหม ซึ่งพี่เป็นห่วงน้องคนนี้มาก พี่เป็นห่วง FC ของพี่มาก และตอนนี้พี่ก็รู้สึกเสียใจมากๆ พี่ขอให้น้องมีสุขภาพดีนะ พี่ก็ขอให้น้องอยู่กับพี่ต่อนะ เพราะพี่เป็นห่วงมาก เพราะสมัยก่อนพี่ก็เคยมีเพื่อนเป็นชาวพุทธมาก่อน และพี่ก็รักต่างศาสนิกมาก พี่ไม่เคยมีคติต่อชาวพุทธเลย มีแต่ชาวพุทธบางส่วนที่มีคติต่ออิสลาม ถึงขั้นมาด่าอิสลามบ้าง ถ้าจนพระพุทธศาสนาที่แท้จริงสูญเสีย พี่เลยต้องไปตักเตือนไปเตือนสติพวกเขา พี่พยายามจะเตือนสติพวกเขาครับ และพี่ก็รักต่างศาสนิกมาก และพี่ก็ไม่เคยมีคติต่อชาวคริสต์มาก่อนเลยนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยรู้จักชาวคริสต์มาก แต่พี่อะก็รักมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้ทุกคนไปกดไลค์กดติดตามช่องน้อง และขออวยพรให้น้องเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย ขอให้น้องอยู่นานๆนะครับ เพราะพี่ไม่อยากจะเสียน้องไป เพราะน้องก็เป็นเพื่อนของพี่ ไม่ใช่เพื่อนคนเดียวนะครับ พี่มีเพื่อนที่แบบว่าเป็นเพื่อนหลายคนเดี๋ยวพี่ขอบอกหน่อยว่าพี่ชอบอะไรมาก พี่ชอบเล่นกับใคร หมายถึงว่าพี่ชอบเล่นกับใครคืองี้ พี่น่ะชอบเล่นกับเด็กเล็กด้วยทำไมก็เพราะเด็กเล็กเขานั้นยังซนยังไร้เดียงสาไม่รังแก พี่ก็เลยชอบเล่นกับเด็กเล็กครับ ส่วนเด็กโตนี่ก็บางครั้งก็รังแกบ้าง พี่ก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นกับเด็กโตเท่าไหร่ พี่มักจะชอบเล่นกับเด็กที่มีอายุน้อยกว่าพี่ก็คือเด็กที่มีอายุสักประมาณแปดเจ็ดหกขวบเป็นต้นไปครับ แบบนั้นแหละครับ พี่ชอบเล่นกับเด็กแบบนั้นครับ แต่ว่าเด็กที่กำลังเด็กตาดำๆที่กำลังเจ็บปวดอยู่ทำให้พี่นึกถึงชาวปาเลสไตน์ ซึ่งชาวปาเลสไตน์เนี่ยก็คือกลุ่มชนที่ถูกยิวหรืออิสราเอลกดขี่ข่มเหงทำให้พวกเขาไร้บ้านไร้ที่อยู่ พี่ก็เป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนชาวปาเลสไตน์ เพราะฉะนั้นขอให้น้องปลอดภัยนะครับ อามีน พี่ก็ขออวยพรให้น้องเนี่ยปลอดภัยนะ อย่าให้น้องเป็นตายและดียังไง เพราะฉะนั้นขออัลลอฮ์ทรงเมตตาให้น้องปลอดภัยด้วยเถิดครับ อามีน ขอละครับ อามีนเถอะครับ ขออาอามีนเถอะอัลลอฮ์ให้เขาปลอดภัยหน่อยครับ โอเค ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้น้องปลอดภัยนะครับ โอเค และนี่คือ fan art เล็กๆน้อยๆที่พี่อยากจะมอบให้น้องนะครับ และหวังว่าน้องจะมีความสุขกับ fan art ที่พี่มอบให้นะครับ ขอให้น้องอยู่ต่อกับพี่นะครับนะนะ คือ fan art ที่พี่จะให้น้องเล็กๆน้อยๆครับ ซึ่งแม้มันจะไม่ค่อยสวยมาก แต่พี่ก็ได้ทิ้งข้อความคำว่าหายไวๆนะน้องรัก ก็คือพี่ก็รักน้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหายไวๆนะน้อง หวังว่าน้องจะมีความสุขกับ fan art ใหม่ที่พี่มอบให้นะครับ และถ้าพี่ทำคลิปนี้เสร็จ พี่ก็จะส่งคลิปนี้ไปให้น้องดู แล้วก็จะส่ง concept art นี้ให้น้องด้วย หวังว่าน้องจะชอบนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับนี้ก็เอออย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ และผมก็ขอให้น้องคนนั้นหายไวๆนะครับ เออ คือหน้าผมก็เริ่มแก่ขึ้นเยอะเลยครับ โอเค เริ่มแก่ขึ้นเยอะเลย แต่ว่าขอให้น้องหายไวๆนะครับ เพราะพี่ก็รักต่างศาสนิกครับ เท่าที่พี่จำได้คือพี่ก็เคยมีเพื่อนเป็นชาวพุทธมาก่อน และพี่ก็รักต่างศาสนิกนะครับ พี่ไม่มีคติต่อชาวพุทธเลยครับ และที่พี่ต้องมาด่าชาวพุทธก็เพราะพี่แค่ต้องการเตือนครับ ต้องการเตือนให้ชาวพุทธนั้นรู้ว่าพุทธศาสนาที่แท้จริงเป็นอย่างไร ก็ขอให้น้องเอ่อปลอดภัยด้วยครับ ขอให้น้องหายไวๆนะครับ เพราะพี่ก็เป็นห่วงครับ พี่ไม่ได้เป็นห่วงแค่น้องอย่างเดียวครับ พี่เป็นห่วงทุกคนเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น พี่มีครั้งหนึ่งน่ะ พี่เป็นห่วงคนที่อยู่บนมัสยิดมาก รู้ไหมทำไมพี่เป็นห่วงก็เพราะว่าเขาขึ้นลงไปข้างบนมัสยิด ซึ่งก็สูงมาก ซึ่งจนพี่เป็นห่วงกลัวว่าเขาจะตก พี่เป็นห่วงมากๆ และไม่ได้แค่นั้นนะ พี่ก็เป็นห่วงคนมากๆ เช่น บางคนพี่ก็เป็นห่วง ซึ่งที่พ่อซึ่งที่พี่เป็นห่วงก็เพราะพี่น่ะเป็นห่วงทุกคนครับ เพราะอย่างที่อิสลามเคยบอกไว้ มุสลิมหนึ่งคนคือพี่น้องของมุสลิมอีกหนึ่งคน เรียกง่ายๆคือมนุษย์บนโลกนี้เป็นพี่น้องกันหมดเลยครับ และมุสลิมก็รักมุสลิมด้วยกันมาก ยกเว้นชีอะห์ <laughs> ยกเว้นชีอะห์ก็มุสลิมเขารักพี่น้องมุสลิมมาก ไม่ว่าจะเป็นคนผิวดำ คนต่างชาติ คนจีน คนญี่ปุ่น จะเป็นคนแบบไหนก็ตามมุสลิมเขาก็รักครับ มุสลิมเขาก็เป็นมิตรนะครับ มุสลิมไม่ได้เลวหมด ซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ก็เพราะในภาพยนตร์แต่ละเรื่องที่ให้มุสลิมเป็นตัวร้ายและทำอย่างกับอเมริกาเป็นพระเอก นั่นทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะส่วนใหญ่เวลาที่คนดูภาพยนตร์ฮอลลีวูดอันนั้นเสร็จ ก็จะเชื่อไปตามๆกันเลย เพราะนั่นเป็นการปลูกฝังคนไทย เพราะฉะนั้นขอให้สองศาสนา ขอให้สามเผ่าพันธุ์ ชาวคริสต์ชาวพุทธและชาวมุสลิมอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็ไปเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน วันนี้ก็ขอให้น้องคนนั้นปลอดภัยด้วยนะครับ ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ โอเค อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย